ครับก็สวัสดีแฟนเพจนะครับของมวยไทยเจ็ดสีทุกท่านครับ วันนี้มาทำการวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันเลยครับ เริ่มกันที่ช่องเจ็ดสีนะครับ คู่แรกให้ลงทุนรองไปที่พลังเพชรนะครับ คู่2นะครับเป็นทีเด็ดครับจัดหนักจัดเต็มไปที่เพชรตาปีครับ แล้วก็รองไปที่พรเสน่ห์นะครับ รองไปที่เสกสรรนะครับ รองให้มือหักนะครับ ติดตามด้วยคู่ที่5นะครับ เล่นไปที่พุทธ คู่ที่ 6 เล่นไปที่มนแคนนะครับ ไปกันต่อนะครับศึกช้างไทยเกียรติเพชร นะครับคู่แรกนะครับ เล่นไปที่ยอดมนุษย์นะครับ เล่นไปที่เพชรมาลัยรองกินเซียนว่างั้น ติดตามด้วยสิงห์อุดร แล้วก็ตบท้ายด้วยทีเด็ดหนึ่งครับ ยอดไอ้นักรบนะครับนักรบ แล้วก็ไปต่อกันที่ช่องสุดท้ายครับ ให้ลงทุนรองนะครับ สิงห์ลุงลาวี เด่นทุ่งทองเป็น ทีเด็ดมวยรองอันดับหนึ่ง นะครับ เด่นทุ่งทองจัดหนักจัดเต็มครับ รองให้มือหัก แล้วก็ชาติพยัคฆ์รองปิดฉากครับ จากใจผมดีเจจ๊อบเมืองอำนาจครับ